วันนี้ผมมีทริคง่ายๆในการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน เพียงงบไม่ถึง 50 บาท ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมติดโตโยต้าพารากอนคลอง 7ครับ วันนี้มีทริคดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ จะมาแนะนำการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนของเจ้า Hilux REVO กันนะครับ ตัวนี้ ครับ วิธีการถอดนะครับ จะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วสะกิดขึ้นมา ปลดล็อกนะครับ แล้วยกก้านขึ้นมา ออกแล้วครับ แค่นี้เอง ถอดออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีโครง แล้วก็มีใบคือยาง ปัดน้ำฝนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ถอด สังเกตว่าจะมีหัว กับท้าย อาจจะคนละแบบกันนะครับ การถอดก็คือ ดันหัวไปทางหัวดันขึ้นแบบนี้นะ ดันแบบนี้นะครับ ก็จะหลุดจากโครง แค่นี้นะ แบบนี้ การเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนได้สองแบบ แบบแรกเปลี่ยนทั้งเคสแบบนี้เลย อันนี้ทิ้ง ซื้อใหม่มาใส่ ไปที่เดิม เปลี่ยนแบบที่สองก็คือเปลี่ยนแบบเฉพาะยางคือประหยัดสุด ยางก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือตาม Shopee Lazada แล้วก็ตามร้านที่ขายข้างๆทั่วไปนะครับก็เปลี่ยนเฉพาะยางนี้ ตอนนี้ยางทิ้งจะมีโครงเหล็ก เอาโครงเหล็กมาใส่ยางเหมือนเดิม เพิ่มความแข็งแรง พอใส่ได้แบบนี้เสร็จจะมีโครงเหล็กอยู่สองข้าง ใส่แบบนี้เสร็จก็ใส่กับโครงเหมือนเดิม ครับ โดยการใส่ก็ใส่จาก ย้อนกลับนะครับก็คือเสียบท้าย ลงโครง ให้ตรงร่องแบบนี้ เขาจะมีร่องของเขาเสียบให้ตรงโครง เสียบแบบนี้นะครับ ให้ตรงโครงตรงร่อง ง่ายมาก ค่อยลากมา สังเกตด้านบน จะมีล็อกอยู่กดให้เข้า เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ใบประมาณนี้ พร้อมทำงาน